เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เอาเรามาฟัง case study กันนะจ๊ะ ลูกเป็นผู้นำบุญจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าวัดครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สองห้าสองแปด แล้วก็หายไปสิบปี มันน่าตีเหลือเกินเนี่ย มาแล้วก็ไปสร้างบุญกันต่อ แต่ยังดีกลับมาอีกครั้งหนึ่งปีสองห้าสามแปด ซึ่งเป็นช่วงที่มีการสร้างพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานณมหาธรรมกายเจดีย์ ลูกได้ทำหน้าที่เป็นทั้งผู้นำบุญและผู้นำรถของจังหวัดร้อยเอ็ดตั้งแต่นั้นมา ทำบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง ไม่เคยขาดแม้แต่งานเดียว เป็นผู้นำรถมางานบุญใหญ่ ในแต่ละงานได้หลายสิบคัน ตอนนี้ทำหน้าที่ติดจานดาวธรรมได้ประมาณ สามร้อยดวงแล้วเจ้าค่ะ
โอ้สาธุ
สาธุ ลูกมีเรื่องราว case study มาขอความเมตตาพระเดชคุณหลวงพ่อดังนี้ค่ะ คุณพ่อของลูกเป็นคนร้อยเอ็ด แต่งงานกับคุณแม่ มีลูกด้วยกันหกคน ลูกเป็นคนสุดท้อง ที่มาเกิดตอนคุณพ่ออายุมากแล้ว พอเกิดมา ลูกก็ไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย เพราะคุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่ตอนตัวลูกยังเล็กๆ คุณแม่บอกว่า คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะ เมื่ออายุหกสิบหกปี เมื่อโตขึ้น ตอนลูกอายุได้เก้าขวบ คุณแม่ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ เข้าโรงพยาบาลได้ สามสี่ วันก็เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง คุณแม่จากไปด้วยอาการสงบ รวมอายุได้สี่สิบเจ็ดปี เวลาของชีวิตนี่เรากำหนดไม่ได้เลยเนี่ย จะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ก็ กำหนดไม่ได้เลย หลังจากคุณแม่เสียชีวิต พี่ชายคนโตเสียใจมาก จากเดิมที่เป็นคนดี ก็มาเป็นคนดีเสียแล้ว คนดีที่เสียไปแล้ว คือจากเดิมไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่เป็นคนใจบุญ กลายเป็นคนดื่มเหล้า จนสุดท้ายเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง พิษสุรา แสดงสุราในมีพิษนะ ไปทุบไป ทิ้งกันซะ ตัวลูกเองเมื่อไม่มีพ่อและแม่ ลูกสาวของป้าก็มารับไปเลี้ยงที่กรุงเทพ ท่านส่งให้เรียนการศึกษาผู้ใหญ่ พออายุได้สิบเก้าปี ก็จะให้ลูกเนี่ยแต่งงานกับนายทหาร ลูกจึงหนีกลับมาอยู่บ้านของแม่ ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็มาทำอาชีพค้าขายผลไม้และขนม ตอนที่ลูกขายของอยู่ มีคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน อันนี้แปลกนะจ๊ะน่าศึกษา ไม่รู้จักกันมาก่อน อายุรุ่นราวคราวพี่ มาจากจังหวัดสุรินทร์ มาขออยู่ช่วยงาน เขาช่วยลูกทำงานทุกอย่างเหมือนเป็นพี่น้องกัน ทำทั้งงานบ้านและก็ขายของ จึงทำให้ลูกมีเวลามาวัดและได้ทำหน้าที่มากขึ้น ไม่เลยรู้จักกันเลยนะ แต่พอถึงปีสองห้าสี่ศูนย์ พี่เขาก็ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งในเต้านม ลูกดูแลรักษาอยู่สามปี พี่เขาก็เสียชีวิต หลังจากนั้นมาพอไม่มีคนช่วย ลูกจึงเลิกขายของ มาทำหน้าที่ผู้นำบุญอย่างเต็มที่ เลิกขายของไปแล้ว ในปีสามแปด ที่ลูกได้เข้าวัดเป็นผู้นำบุญ ลูกได้เป็นกัลยาณมิตรให้กับพี่สาวคนที่สาม พี่สาวคนนี้เป็นคนที่ศรัทธาวัดพระธรรมกายมาก และก็เป็นผู้ช่วยคนสำคัญในการเป็นผู้นำรถ ซึ่งบางงานเราสามารถชวนคนจากจังหวัดร้อยเอ็ด มาวัดได้ถึงหกสิบคันรถบัส ลูกและพี่สาวทำหน้าที่กัลยาณมิตรเป็นไปอย่างตลอดและก็ต่อเนื่อง ประมาณสี่ปี ก่อนที่พี่สาวจะเสียชีวิต เธอได้ย้ายจากจังหวัดร้อยเอ็ด มาอยู่ที่หมู่บ้านเปรมปรีคลองสองถนนรังสิตนครนายก เธอได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน แล้วก็ยังทำหน้าที่ผู้นำบุญด้วย พี่สาวเคยไปปฏิบัติธรรมที่พนาวัดสวนบัว งานบุญใหญ่ที่วัดก็ไม่เคยขาด งานชุบตัวที่สระมหาเศรษฐี ทะเลบุญ ที่มหาวิหารหลวงปู่ พี่สาวก็มา จนกระทั่งถึงงานทอดกฐินสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ในปีสองห้าสี่สี่ ก่อนถึงวันงานกฐิน พวกเราต่างก็รวบรวมปัจจัยมาถวายปิดกองกฐินจนสำเร็จได้หนึ่งกองกว่า ซึ่งพี่สาวของลูกก็ได้ร่วมถวายปัจจัยแห่งความสำเร็จนี้ด้วยกัน ทำให้เธอมีปิติในบุญนี้เป็นอย่างมาก พี่สาวลูกได้ทำหน้าที่บอกบุญกฐินอย่างเต็มที่ โดยขี่จักรยานบอกบุญคนในหมู่บ้านถึงสองหมู่บ้าน ขี่จักรยานเนี่ยนะ นอกจากบุญกฐินของที่วัดพระธรรมกายแล้ว พี่สาวยังช่วยบอกบุญกฐินของวัดสาขา คือวัดเมืองคง และวัดเขาแก้วเสด็จอีกด้วย เรื่องบุญกฐินอยู่ในจิตใจของพี่สาวตลอดเวลา แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่อาจจะคาดคิดก็มาถึง ตรงกับวันงานทอดกฐินนี่เอง ลูก ซึ่งอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ทำหน้าที่ผู้นำรถ นำสาธุชนมาประมาณสามสิบคันรถบัส ลูกนัดกับพี่สาวให้มาพบกันที่วัด เพราะว่าลูกต้องมาดูแลสาธุชน ไม่สามารถไปรับพี่สาวได้ ลูกเข้าใจว่าหลานสาวคือลูกของพี่สาวจะมาส่งที่วัด แต่พี่สาวก็เข้าใจว่าลูกจะไปรับ วันนั้นลูกก็ได้โทรไปเช็คที่บ้านพี่สาวหลายครั้ง แต่ไม่มีใครรับสายเลย ลูกได้อยู่วัดร่วมบุญกฐิน ดูแลสาธุชนที่พามาด้วยความปีติเบิกบานอย่างท่วมท้นทั้งวัน จากนั้นหลังเสร็จพิธีจึงแวะไปหาพี่สาวที่บ้าน เห็นว่ามีคนอยู่เต็มบ้าน พอเข้าไปก็พบว่าพี่สาวได้เสียชีวิตแล้ว เธอนอนหลับตายไปเฉยๆงั้นแหละ
เออ
โดยไม่มีใครนะคาดคิด แล้วก็ไม่ได้ตั้งตัวอะไรกันเลย
โอ้
ซึ่งหมอให้เหตุผลว่าหัวใจเธอล้มเหลว
ครับ
ในวัยเพียงห้าสิบเจ็ดปี ทั้งที่ก่อนจะเสียชีวิต เธอได้รวบรวมซองปัจจัยกฐิน และเตรียมอาหารจะไปใส่บาตรที่วัดในวันงานกฐินด้วยกัน แต่ก็ไม่อาจจะรักษาลมหายใจไว้ได้ เธอมาเสียชีวิตไปก่อน คำถาม คุณแม่คุณพ่อของลูก ทำกรรมอะไรมาถึงอายุสั้น ตอนนี้ท่านตายแล้วน่ะไปอยู่ที่ไหน อุทิศบุญไปให้ท่านน่ะท่านได้รับหรือไม่คะ และลูกไปทำกรรมอะไรมาทำให้ขาดคุณพ่อคุณแม่เร็วเหลือเกิน พี่ชายของลูกเสียใจเพราะแม่ตาย เลยติดเหล้าจนเสียคน เขาเสียชีวิตแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับบุญที่อุทิศให้หรือไม่คะ พี่สาวลูกทำกรรมอะไรมาถึงอายุสั้น ก่อนเสียชีวิต เธอรู้สึกเช่นไร และตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน มีข้อความอะไรฝากมาถึงใครบ้างไหมคะ พี่สาวของลูกกำลังเตรียมตัวมางานกฐินแต่ไม่ได้มา เพราะตายในวันทอดกฐิน ปีสองห้าสี่สี่พอดี กายละเอียดของพี่สาวลูกได้มาร่วมทอดกฐินในปีนั้นไหมคะ ทำมาทำอะไรบ้าง แล้ว รู้ตัวไหมว่าตัวเองตาย และกายละเอียดเขาจะได้ผลบุญอย่างไรมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ จากการทำหน้าที่กัลยาณมิตรบอกบุญกฐินอย่างเต็มที่ และได้มาถวายปัจจัยปิดกองก่อนวันเสียชีวิต พี่สาวลูกได้รับผลบุญนี้อย่างไรบ้างคะ เพื่อนรุ่นพี่ที่มาขออยู่ช่วยงานลูก เคยเป็นอะไรกับลูกมาคะ ถึงได้ผูกพันกันมาก ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกันเลยแต่ก็ได้มาช่วยเหลือกันในชาตินี้ และกรรมอะไรที่ทำให้เธออายุสั้น ตอนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ได้รับผลบุญที่ลูกอุทิศไปไหมคะ ตัวลูกเองสร้างบารมีอย่างเต็มที่มาตลอด ทำหน้าที่ผู้นำบุญสุดๆแต่ในบางครั้งลูกรู้สึกเหมือนเราต้องทำเองทุกอย่าง จะได้รับความช่วยเหลือจากใครบางครั้งก็ยาก เป็นเพราะลูกทำกรรมอะไรมาคะ จะต้องแก้ไขอย่างไรเพื่อให้มีบารมีด้านมีคนช่วยเหลือเต็มบริบูรณ์กว่านี้ ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะและพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาอย่างไรบ้างคะ ทำไมชาตินี้ลูกถึงได้มีโอกาสประพฤติพรหมจรรย์คะ ก็ แปดข้อย่อๆเอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ คุณพ่อในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ฆ่าสัตว์เป็นอาหารและค้าขาย ก็จำเป็นต้องฆ่าสัตว์เป็นอาหารและค้าขาย กับอีกกรรมหนึ่งทำให้เป็นโรคกระเพาะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย รับประทานอาหารอะไรไม่ค่อยได้เนี่ย อีกกรรมหนึ่งคือ เคยเลี้ยงนกไว้ดูเล่นในกรง และลืมให้อาหารกินอยู่บ่อยๆจนในสุดนกก็อดอาหารตาย บวกเกษตรกรรมสุราทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้เสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะ ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาระดับล่าง ที่ยังไม่ค่อยจะมีอาหารทิพย์กิน มีความเป็นอยู่ลำบากคล้ายชาวบ้านจนๆต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสถานสภาพที่ดีขึ้น มีที่อยู่อาศัยเสื้อผ้าที่ดี มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ขึ้นจ้ะ อย่าลืมว่าตายแล้วชีวิตใหม่ในปรโลกนั้นน่ะ ถ้าไม่มีบุญเนี่ยไม่มีอาหารกินนะเราไปทำมาหากินก็ไม่ได้ด้วย
ครับ
แล้วไปขอเขากินก็ไม่ได้ด้วย จะไปหาภาชนะเก่าๆอะไรนี่นะ ไปขอไม่ได้ยกมือไหว้เขา
ครับ
เขาให้นะเขาสงสาร
ครับ
แต่พออาหารตกถึงมือมันหายไปเลย ไม่มีบุญก็หมดสิทธิ์ ไอ้ตรงเนี้ยต้องศึกษาเอาไว้นะจ๊ะไม่ศึกษาไม่ได้ เพราะนั้นเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้เนี่ยการ การทำบุญแล้วอุทิศบุญกุศลไปให้ผู้ที่ละโลกไปแล้วเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีในคำสอนใดเนี่ย ให้เผื่อเหนียวเอาไว้ เผื่อว่า เราตัวเราเอง หรือญาติของเราเนี่ย ไปมีสภาพอย่างนั้นเผื่อเผื่อไว้ ท่านจะได้มีสิ่งเหล่านี้มีที่อยู่มีเสื้อผ้ามีอาหารอะไรต่างๆได้บริโภค
ครับ
ไม่งั้นอันตรายนะ
ครับ
ถ้าไม่ทำบุญอุทิศไปให้เนี่ย แล้วก็ต้องศึกษาการทำบุญให้ถูกหลักวิชา ให้ถูกหลักวิชาด้วย ต้องทำอย่างไรจึงจะได้บุญแล้วอุทิศบุญอย่างไรจึงจะไปถึง เพราะฉะนั้นความรู้สากลเนี่ยทุกคนในโลกต้องเรียน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านตรัสรู้แล้วเนี่ย ท่านเป็นพระบรมครูของมนุษย์และเทวา คำว่ามนุษย์ในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธ แต่ว่า ใครมีหัวมีแขนมีขาอย่างนี้แหละ จะเป็นชาติใดภาษาใด เผ่าพันธุ์ใดวัฒนธรรมใดก็ตามได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์ ต้องเรียนทั้งนั้นแหละ เรียนแล้วรู้แล้วไม่เอาก็ไม่เป็นไร มีแล้วไม่ใช้ไม่เป็นไรแต่เวลาเราอยากจะใช้มันไม่มี อีตรงนี้อันตรายนะจ๊ะต้องศึกษากันเอาไว้ให้ดีทีเดียว คุณแม่เป็นโรคหัวใจและอายุสั้น เพราะกรรมในอดีตเคยฆ่าสัตว์ทำอาหารและเลี้ยงสัตว์เอาไว้ฆ่า รวมกับเศษกรรมกาเมอีกนิดหน่อยที่มาทำให้เป็น ผู้หญิงเนี่ย แล้วก็ อาจตายแล้วไปเป็นภูมิเทวา อยู่กับพ่อเพราะมีความผูกพันกันจ้ะเห็นไหมจ๊ะเนี่ยถ้าผูกพันกับคนก็จะไปอยู่กับคน คนสัตว์สิ่งของผูกพันกับอะไรไว้จะไปอยู่ไอ้ตรงนั้น หวงแหนทรัพย์ เสียดายทรัพย์ ตระหนี่ไม่ให้ทานผูกพันกับทรัพย์ ตายแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้น จะเป็นแมงสาบบ้างเป็นหนูเป็นจิ้งจกเฝ้าทรัพย์ตรงนั้น อยู่ตรงนี้นะจ๊ะต้องศึกษาไว้ด้วยจ้ะ ไม่ศึกษาไม่ได้หรอก ยูนิฟอร์มของสัตว์โลกเนี่ย ที่เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีมนุษย์ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย มันเป็นของกลางๆที่เขาเซตโปรแกรมเอาไว้ เรา ทำอะไรไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจมันพอเหมาะกันมันจะดูดเข้าหากันนะมันจะดูดปุ๊บเข้าไป แต่ยูนิฟอร์มนี่มันจะมีอยู่ พอถึงเวลามันปุ๊บเกิดขึ้นมาเลย เนี่ยความรู้สากลอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องศึกษาเอาไว้ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงมีสภาพที่ดีขึ้นจ้ะ ส่วนตัวลูกเองในอดีตชาติ ได้ทำอาชีพรับลูกสัตว์เช่น ลูกลิง ลูกชะนี ลูกเก้ง ลูกกวางลูกช้าง จากชาวบ้านชาวป่ามาขาย เป็นสัตว์ของเลี้ยงคือเอาเขาเลี้ยง ให้เศรษฐีสมัยนั้นเขาเอาเลี้ยงไว้ดูเล่นนั่นแหละด้วยวิบากกรรมนี้เนี่ยคือเอาลูกสัตว์มาขายเนี่ยจึงทำให้ชาตินี้ จึงขาดบิดามารดาตั้งแต่ยังเยาว์วัยเนี่ย ในวัยไม่สมควร พี่ชายของลูกเสียใจเพราะแม่ตาย จึงดื่มเหล้าจนติดและอายุไม่ยืน ตายแล้วก็ไปเกิด เป็น ยมโลกสัตว์นรกเป็นภูตอยู่ในความปกครองของสายยักษ์ พูดพูดอย่างหนึ่งนะผีอย่างปีศาจอย่าง แต่เขาเรียกติดกันภูตผีปีศาจ ภูตก็เป็นกายละเอียดแต่ว่าแปลงกายได้ ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วไงไปดูของเก่าๆฟังดู แปลงกายได้ แต่อยู่ในความปกครองของสายยักษ์ด้วยบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาทั้งในอดีตและปัจจุบัน คุ้มครองไว้จึงยังไม่ไปยมโลก บุญที่เคยทำไว้ในพุทธศาสนาทั้งในอดีตและปัจจุบัน พี่สาวอายุสั้นเพราะ กรรมในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน จึงแกล้งเอายาเบื่อ ไปใส่ในรางหญ้า คลุกกับหญ้าให้วัวและม้ากิน จนวัวและม้าของเพื่อนบ้านตาย เมื่อกรรมเก่าตามมาทันมาส่งผล จึงรู้สึกเหนื่อย อยากจะพัก ก็ล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไป พี่สาวคนที่ ที่เป็นผู้นำบุญผู้นำรถทอดกฐินจำคำถามได้ไหมจ๊ะจำเรื่องราวได้ไหมจ๊ะ จากที่คุณหมอท่าน หัวใจล้มเหลวคำสากลเหมือนกันหัวใจล้มเหลว แต่มันล้มเหลวเพราะอะไรท่านไม่ได้บอกมันมาจากหลายสาเหตุ เนี่ยกรรมจากการวางยาเบื่อใส่ไว้ในรางหญ้าคลุกกับหญ้าให้วัวและม้ากินจนวัวและม้าของเพื่อนบ้านตาย ทะเลาะกันเนี่ย เมื่อกรรมเก่าส่งผล จึงรู้สึกเหนื่อยอยากจะพัก ก็ล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไปกายละเอียดก็หลุดออกมา รู้สึกตัวเบาเบาสบายสบายแล้วก็ลอยได้ ก็มองเห็นตัวเองนอนอยู่แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไร แล้วก็นึกถึงวัดนึกถึงกฐินที่วัด ก็เลยเดินลอยๆมาวัด ระหว่างลอยๆมาก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเราเหาะได้ลอยได้ ยังไม่รู้ว่าตัวตาย แล้วก็มาร่วมพิธีทอดกฐินที่วัดเสร็จ ก็เดินลอยๆกลับบ้าน เห็นคนเต็มบ้าน แล้วก็เห็นตัวของตัวเอง นอนอยู่ แล้วได้ยินเขาพูดกันอะไรต่างก็รู้ว่าตัวเองตายแล้ว ตายแล้วแต่เนื่องจากเธอเป็นผู้นำบุญผู้นำรถ แม้ช่วงนั้นโรงเรียนอนุบาลฝันฝันยังไม่ได้เปิดก็ตาม แต่เธอมาวัดไม่ขาดได้ศึกษาความรู้ สากลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเธอจึงทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครตายด้วยอาการอย่างนี้นะจ๊ะแล้วไม่รู้ว่าตัวเองตาย แล้วมีการลอยๆไปนึกว่าเหาะได้เนี่ย แล้วกลับมาเห็นหมู่ญาติเห็นร่างของตัวนอนอยู่ พึงทำอย่างนี้ อย่างที่เธอทำเนี่ย จึงนั่งสมาธิ เพราะเธอนั่งเป็นปกติ นึกถึงบุญที่ตัวเองทำมาทุกบุญ แต่เธอก็ยังวนเวียนอยู่ที่บ้าน ของเธอในช่วงเจ็ดวันแรกสลับกลับมาที่บ้านยายเนี่ยมาที่เนี่ย แล้วก็มาที่เจดีย์เนี่ย ตอนเย็นๆนี่แหละ จนกระทั่งถึงวันที่เจ็ด คือมาคือคุ้นเคยการทำบุญนั่งสมาธิมาสวด แล้วก็มาฟังสวดแล้วก็ไปไหว้พระเจดีย์ เธอก็ทำอย่างเนี้ย พอวันที่เจ็ดก็มีเทวรถทองประดับรัตนชาติมาพร้อมด้วยบริวาร บริวารก็ มาอัญเชิญขึ้นรถ เธอไม่ได้ทำประทักษิณนะเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ศึกษาหลักวิชา แล้วก็แวบไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตเสบียงจ้า ตอนนี้เธอไม่ได้อยู่วิมานของเธอหรอก ได้ไปประชุมอยู่ที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตรแล้ว แต่เธอฝากบอกข้อความมาว่า ให้ ลูกเนี่ยสร้างบารมีให้เต็มที่ เต็มกำลัง ถูกหลักวิชา จะได้มาอยู่วงบุญพิเศษด้วยกัน เพื่อนรุ่นพี่ที่มาขออยู่ช่วยงานลูกแล้วรู้สึกผูกพันกันมาก ทั้งๆไม่เคยรู้จักกันเพราะว่าเคยเป็นแม่ลูกกันมาในอดีต โดยเพื่อนรุ่นพี่เป็นแม่จ้ะ อายุสั้นเพราะกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ไปทำเป็นอาหาร ในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรม กับกรรมกาเม จึงทำให้มาเป็นมะเร็งเต้านม และเสียชีวิต ตายแล้วไปอยู่ดาวดึงส์เฟสสาม เป็นเทพธิดามีวิมานทองหลังย่อมๆ ด้วยบุญที่ได้อนุโมทนากับบุญที่ลูกได้ทำและได้รับผลบุญที่อุทิศไปให้จ้ะ บุญที่ได้อนุโมทนา บุญที่ลูกทำให้ และบุญที่ได้รับ อุทิศไปให้ คือเวลาลูกไปทำบุญอะไรมาก็มาบอกเออให้อนุโมทนานะเธออนุโมทนา แล้วก็ บุญที่ทำแล้วอุทิศไปให้อย่างเงี้ย ตัวลูกเองก็สร้างบารมีเป็นผู้นำบุญผู้นำรถอย่างสุดๆแต่ดูเหมือนต้องทำตามลำพัง ก็จะได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นนั้น ยากมากก็เพราะ กำลังทานบารมีหย่อนไปเนี่ย กับเกี่ยวกับเรื่องสังคหวัตถุสี่ดังกล่าวนั่นแหละ ก็ต้องทำให้มันครบ ทั้งทานปิยวาจา อัตถจริยาสมณตตา การให้ วัตถุทาน ให้ธรรมทาน ให้วิทยาทาน แล้วก็ให้คำไพเราะ แล้วก็ต้องดูแลทีมให้ ใกล้ชิดให้สม่ำเสมอ ต้องให้กำลังใจ แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหา ของทุกๆคนที่เขาเจอตั้งใจเย็นๆพูดให้ธรรมทานบ่อยๆถึงจะมีพวกพ้องบริวารที่เขาสมัครใจมาช่วย
อ๋อ
ลองไปศึกษาดูว่า ผู้นำบุญผู้นำรถทีมไหนที่เขา รู้สึกหมู่คณะเขาทีมเขา
แน่น
รักกันผูกพันหนาแน่น
ครับ
เขาทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแหละ
ครับ
มันเหมือนกัน ลูกก็ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง ในอดีตนั่นแหละได้มีครอบครัว ในอดีตชาตินี้นะจ๊ะมีครอบครัว แต่มีสามีที่เจ้าชู้ มีสุดที่รักหลายคนนี่แหละ แล้วก็มีลูกชายหญิงดื้อ ทำให้มีทุกข์มาก เห็นทุกข์เห็นโทษของการครองเรือนจึงได้อธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญว่าภพชาติต่อไป อย่าได้มีครอบครัวอีกเลย อย่าเอาครัวมาครอบอีกเลยชาตินี้จึงได้ประพฤติพรหมจรรย์จ้า เรามาดูภาพกันเลยจ้ะคุณพ่อในอดีตเกิดในสังคมเกษตรกรรมได้ฆ่าสัตว์เป็นอาหารและค้าขาย กับกรรมที่เคยเลี้ยงนกไว้ดูเล่นในกรงแล้วลืมให้อาหารกินบ่อยๆ จนนกอดอาหารตาย บวกเกษตรกรรมทั้งในอดีตและปัจจุบันจึงทำให้เสียชีวิตด้วยโรคกระเพาะ ตายแล้วไปเป็นภูมิเทวาระดับล่างไม่ค่อยมีอาหารทิพย์กิน มีความเป็นอยู่ลำบากคล้ายชาวบ้านจนๆต่อมาเมื่อได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้มีสภาพดีขึ้น มีที่อยู่อาศัย เสื้อผ้าที่ดีแล้วก็มีอาหารการกินที่สมบูรณ์ขึ้นจ้า คุณแม่เป็นโรคหัวใจและอายุสั้นเพราะกรรมในอดีต เคยฆ่าสัตว์ทำอาหารและเลี้ยงสัตว์เอาไว้ฆ่า ร่วมเกษตรกรรมกาเมอีกนิดหน่อย ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาอยู่กับพ่อ เพราะมีความผูกพันกัน ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงมีสภาพที่ดีขึ้น ส่วนตัวลูกเองในอดีตชาติได้ทำอาชีพรับลูกสัตว์ เช่นลูกลิงชะนีเก้งกวางช้างจากชาวบ้านชาวป่ามาขายเป็นสัตว์เลี้ยงของเศรษฐีสมัยนั้น โดยวิบากกรรมนี้จึงทำให้ชาตินี้ขาดบิดามารดาตั้งแต่วัยไม่สมควร พี่ชายลูกเสียใจเพราะแม่ตายจึงดื่มเหล้าจนติด และอายุไม่ยืนตายแล้วไปเกิดเป็นภูตอยู่ในความปกครองสายยักษ์ ด้วยบุญที่เคยทำไว้ในพระพุทธศาสนาทั้งอดีตและปัจจุบัน คุ้มครองไว้จึงยังไม่ไปยมโลก พี่สาวอายุสั้นเพราะกรรมในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ทะเลาะกับเพื่อนบ้าน จึงแกล้งเอายาเบื่อไปใส่ในรางหญ้าให้วัวและม้ากินจนวัวและม้าของเพื่อนบ้านตาย เมื่อกรรมเก่าส่งผลจึงรู้สึกเหนื่อยอยากจะพัก จึงล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับไป กายละเอียดหลุดออกมารู้สึกตัวเบาๆและลอยได้เห็นตัวเองนอนอยู่แล้วก็นึกถึงวัด นึกถึงงานกฐิน ก็เลยเดินลอยๆมาวัด ก็ยังไม่รู้ว่าตัวตายนึกว่าเอ๊ะทำไมเราเหาะได้ลอยได้ ถ้ามีอาการอย่างนี้นะ ถ้ามีอาการแล้วก็
ครับ
อย่าลืมนั่งสมาธิ เมื่อร่วมพิธีบุญที่วัดเสร็จก็เดินลอยๆกลับบ้านเห็นคนเต็มบ้านเห็นตัวเองนอนอยู่ จึงรู้ว่าตัวเองตายแล้ว จึงนั่งสมาธินึกถึงบุญทุกบุญแล้วก็วนเวียนอยู่ที่บ้านเจ็ดวัน สลับกันมาที่บ้านยายแล้วก็มาที่มหาธรรมกายเจดีย์ จนในที่สุดวันที่เจ็ดก็มีเทวรถทองประดับรัตนชาติ มาพร้อมด้วยบริวาร แล้วก็พาแวบไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตเสบียงจา ตอนนี้ได้ไปประชุมอยู่ที่วิมานของมหาสมณะเทวบุตร ฝากบอกข้อความว่า ให้สร้างบารมีให้เต็มที่ จะได้มาอยู่วงบุญพิเศษด้วยกัน เพื่อนรุ่นพี่ที่มาขออยู่ช่วยงานลูก แล้วรู้สึกผูกพันกันมาก เพราะว่าเคยเป็นแม่ลูกกันมาในอดีตโดยเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยเป็นแม่ เวียนว่ายตายเกิดกันมันก็เป็นนู่นเป็นนี่อะไรกันสารพัดละ ที่อายุสั้นเพราะกรรมจะเคยฆ่าสัตว์ทั้งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ เพื่อทำเป็นอาหารในชาติที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมกับกรรมกาเม จึงทำให้มาเป็นมะเร็งเต้านมและเสียชีวิต ตายแล้วไปอยู่ดาวดึงเฟสสามเป็นเทพธิดามีวิมานเป็นทองหลังย่อมย่อม ได้บุญที่ได้อนุโมทนากับบุญที่ลูกได้ทำแล้วก็ได้รับผลบุญที่อุทิศไปให้ ตัวลูกเองสร้างบารมีเป็นผู้นำบุญผู้นำรถอย่างสุดๆแต่ต้องทำตามลำพังได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นยากมาก เพราะกำลังทานบารมีก็หย่อน ทั้งวัตถุทาน ทั้ง วิทยาทานคือให้ความรู้ แล้วก็ธรรมทานให้ธรรมะหย่อนไป แล้วก็ปิยวาจาก็ให้ถ้อยคำที่ไพเราะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล แล้วก็วางตัวของตัวให้พอดีพอดี แต่นั้นก็ให้ไปดู ทีมไหนที่เขามีทีมงาน เข้มแข็ง alert นะทำอย่างนั้นแหละ ลูกได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียงได้มีครอบครัว มีสามีเจ้าชู้มีลูกดื้อทำให้เห็นทุกโทษของการครองเรือนมาก จึงได้อธิษฐานทุกครั้งที่ทำบุญว่าภพชาติต่อไปอย่าได้มีครอบครัวอีกเลย ชาตินี้จึงได้ประพฤติพรหมจรรย์จ้านี่ก็ เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆกันนะจ๊ะ